แล้วก็เขาเรียกอะไร ขมิ้นนะ ไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นหรอกในเนี้ย แต่ถ้าจะมีก็น่าจะมีแต่สิ่งดีๆนะ เพราะว่าบ้านเราคิดดีทำดี ก็ต้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ไม่คิดร้ายกับใครนะ
Im Winter not finished.
ยังไม่เสร็จเพิ่งสตาร์ทเอง It's start now.
Ja.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Goong in Sweden นะ วันนี้พามาชมหิมะ ที่ตกทั้งคืนนะ โอ้โห หนาวมากวันนี้ เมื่อคืนนี้พายุหิมะถล่ม แต่ตอนนี้หยุดแล้วแหละ เออ น้ำแข็งแบบ หนาขึ้นมาหน่อยนึงนะ ประมาณสิบ สิบกว่าเซนนะ ประมาณนี้นะ เห็นไหม พายุมันกระหน่ำเมื่อคืน สภาพบรรยากาศรอบๆคือขาวไปหมดอ่ะ นี่ เป็นพื้นที่สีขาวมาเลย เห็นไหม จะให้ดูรอบๆ วันนี้มีแสงพระอาทิตย์ด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนิดหน่อยนะ เรามากับชา ขิง แล้วก็เขาเรียกอะไร ขมิ้นนะ ข้างในนี้มีพุทราจีนเหมือนเดิมนะ แล้วก็เก๋ากี้นะ มีแอปเปิลด้วยนะ ลักษณะก็ประมาณนี้นะ ชา มีขิง ชาความร้อนนะ เดี๋ยวเรากินสักหน่อยนะ จะได้อบอุ่นร่างกายนะ อืม นี่เลย ชาร้อนๆ แต่ว่าโดนน้ำแข็งเราอาจจะเย็นแล้วนะ รีบกินก่อน ก่อนที่มันจะเย็น อืม ชมบรรยากาศ อือหือ ตั้งไว้แป๊บเดียวเย็นเลยอ่ะ อืม อืม ลม หนาว โอ้โห ท่วมท่วมหิมะ โอ้ลูกสิเห็นไหม โอ้โห หลังคา เต็มไปด้วยหิมะ โอ้ยหิมะมันสูงเหมือนกันนะเนี่ย สิบสิบยี่สิบเซนได้นะ ดูดิหลังคา หนา สภาพอากาศคือขาวไปหมด โอ้โห ทุกคนดูมันแบบ หิมะเยอะมาก พายุหิมะเมื่อคืน เยอะขนาดนี้เลย เห็นไหม โอ้ ประมาณยี่สิบเซนได้นะดูสิ ท่วมขาเลยอะ แต่เป็นหิมะที่ไม่น่าจะ ปั้น มนุษย์หิมะได้นะเพราะว่ามันแบบ เป็นฝุ่ยๆอะ อากาศก็มีลมด้วยนะแล้วมันก็จะเป็นอากาศที่แบบหนาวมาก แต่ก็ไม่เป็นไรออกมาทำวิดีโอให้ดู วันนี้มีแบบ ท้องฟ้าโปร่งใสแล้วก็มีแสงแดดเดี๋ยวเราจะย้ายมุมไปดูตรงนู้นนะ มันมีแสงแดดแล้วก็มีหิมะสวยมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน โอ้ โห โอ้ โอ้โหสวยมาก สวยมาก ว้าว ไอมาแล้วฮัสบัน อยู่เฮียอะไรเหรอ โอ้โหวินวินวิน เมื่อยไหม เมื่อย
I hate winter.
<laughs> You hate winter.
I hate winter.
โอ้โห I ชอบ winter ดูสิ สวย <laughs> ว้าว อียะ โอ้โหหิมะหน้าบ้านนะ ตอนนี้ฝรั่งก็กำลังกวาดนะ ได้ครึ่งทางแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ต้องมากวาดตรงนี้นะ สภาพเป็นประมาณนี้เลยนะ อือหือขาวไปทั้งเมือง โน่น เดินไปหาฝรั่งดีกว่า เราก็ต้องกวาดตรงนี้ด้วย เพื่อให้รถเอ่อส่งจดหมายเขาเข้ามาได้นะ โอ้โห หนามากเนี่ย ประมาณยี่สิบเซนได้ไหม กิ่งไม้แทบจะหัก โอ้ หนาเหมือนกันนะนี่นะ เดี๋ยวต้องไปกวาด หลังคากระท่อมด้วยนะ ดูต้นไม้ตรงนี้ กองเป็นแบบ แบนแต่ละตะแต่เลย โอ้โห ปีนี้หิมะมาเยอะจัง พายุหิมะเยอะมากเลยนะ แล้วก็มาไวด้วย เป็นไงมั่งฝรั่ง ไอมาแล้ว <laughs> โอ้โหแก๊กอยู่นั่นแหละ พ่อคุณเอ้ย เมื่อยอะไมโครโฟนอยู่ไหนวะ
I don't know. Huh?
เมื่อย
Mooi, ja.
เดี๋ยวเมื่อยมาก
Ja, mooi.
อืมน่าสงสารจังเลยเนี่ย
Ja, รำคาญ
อุ้ย
I hate winter.
โอ้ยยังไม่ชอบเหรอ
Winter is
ไอชอบมากเลยเนี่ย I can see you
You, you ชอบมาก Varsågod.
I I can see you uh, do snow take away snow ดูสิ <laughs> ชอบมาก ไอชอบมาก เมื่อยไหม เมื่อยเหรอมันหนาอะไรขนาดนี้ มา ลงมือทำกันต่อจ้า กว่าจะเสร็จก็น่าจะอีกนานนะ เพราะว่ามันเหลือเยอะเหมือนกันนะ บางทีมันก็เขี่ยยากนะ มันอยู่ไกล แต่เราก็ต้องเขี่ยออก ไม่งั้นเดี๋ยวจะ ตามที่บอกหลังคามันจะหัก โอ้โห ตัดเค้ก อ้า ตัดเค้ก เหมือนเค้กเลย <laughs> ดูดิเหมือนเค้กไงเห็นไหม อ๋อ ทำแบบนั้นเหรอ I ไม่ได้ทำเหมือน you ดิ <laughs> I ทำ That's why มันไม่ยอม falling down โอ้โห ต้อง professional นี่หว่า I ดู long time ทำไมมันไม่ falling down วะ ทำไม่เป็น
The more Lulu in the roof, like uh, snow come out. Huh?
เออทำไมมันไม่ falling down โอ้โห ต้องให้ professional do that master <laughs> I ว่าแล้วทำไมมันไม่ลงมาวะ ต้องทำแบบนี้เหรอ อ้าว
Take this one. Maybe better.
ใช่เหรอ
Because this one you do good.
อย่างเงี้ยเหรอโบไอดูไม่ได้ดูอย่างเงี้ยเลย อ๋อ เฮ้ยมัน falling down เว้ย ทำทำไอ้ก็โง่นะนะ โง่นะ because my country ไม่มีเว้ยแบบนี้ <laughs> I don't know นะ my country ไม่มีนะ
Nah.
ตอนนี้ฝรั่งเขี่ยลงแล้วนะ เบาๆอ่ะ
This year, this year, much, much.
เออ ดิดเดียววัดมัดนะ ฝรั่งเศสฝรั่งบอกปีนี้เยอะจริงๆเลย หนักเลย กระท่อมหนักเลย ปกติจะไม่ออกมากวาดนะ ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ แต่ปีนี้รู้สึกต้องออกมากวาด กลัวหลังคามันหัก
Im Winter not finished.
ยังไม่เสร็จเพิ่งสตาร์ทเอง
<laughs>
It's start now
Yeah. Ah, man, po now, ne?
อ่ะพอละ
Ah.
ไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอ ปีนี้น่าจะเยอะนะ มันมาเร็วอย่างเงี้ย
Yeah.
คือมันตัดออกได้เหมือนเค้กเลยอะเดี๋ยวเราจะตัดให้ดู <laughs> นี่ อืม ตัดเค้ก โอ้โห เค้ก นะ <laughs> เขี่ยออกหน่อย บ้านตายาย เราทำไว้ให้ไว้แค่ประดับเหมือนแบบได้อยู่ในเอ่อบ้านบ้านเกิดตัวเองอะนะ ไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นหรอกในเนี้ย แต่ถ้าจะมีก็น่าจะมีแต่สิ่งดีๆนะ เพราะว่าบ้านเราคิดดีทำดี ก็ต้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ไม่คิดร้ายกับใครนะ นี่แล้วก็เคลียร์ออกเนาะ โอ้โห ท่วมหมดเลย ตายาย
Looks like grandfather, grandmother have uh, snow in the garden.
มองไม่เห็นเลย
<laughs>
อุ้ย เดี๋ยว จับดีๆหน่อย อืมปล่อยไว้นี่แหละ เดี๋ยวมันก็คงละลายเองนะอุ้ยเสร็จแล้วเหรอ
More now to walk.
อุ้ย ยังไม่เสร็จ I see.
Yeah. Yeah. Oh, I work
I must do that. โอเค
heavy.
เอ๊ะตรงนั้นเหรอ
Oh, oh, oh no, nobody say what?
ตรงนั้นเหรอ
What?
Finish หรือยัง
It's finished. Uh,
Only here ใช่ไหม
the way uh, to the garbage. Uh,
โอเค
but nobody taught you. You must do this now.
ไม่มี who walk here เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ <laughs> Machine <laughs> ช่วย machine
Your boots are open. Huh?
โอ้
Oh, yeah. So, action.
Start now action
Uh,
โอ้โห มัน heavy มากเลย <laughs> If tomorrow not clean นะ cannot go อ่ะ
Ah.
โอ้
And the night have minus ten degree,
โอ้หิมะ
so there will be the ice.
เยอะมากอ่ะ
That's what I must do today. It's not so fun.
กวาดไม่อยากจะไปอ่ะหนักอ่ะ
Tomorrow. Eh? It's not my.
แต่ว่าปั้นปั้นมนุษย์หิมะไม่ได้นะ
It's not my. Fun my.
ไม่ฟัน
Ach so.
โอ้ยไม่มีแรง
Not fun, she said. <laughs> Did you not say you sharp snow?
แน่ชอบ snow but don't want to clean
<laughs> Eh? <sighs>
ว้าวหนามาก I understand you now. It's so หนาวมากหนาว and เมื่อย
Oh, I, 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 I talk, uh, don't, uh, I talk not, uh, uh, I take this now, uh, and you say, ah, can be not, can be not. Now she do that self. <laughs>
<laughs> โอ้ heavy มาก โอ้ โอ้ my god
What happened?
มันไม่ไปอ่ะ มันไม่ไปอ่ะ สไลเดอร์
Mm-hmm.
โอ้ I จะล้มอีกไหมเนี่ย I จะ falling down อีกไหม
Oh, do see. So I have a highlight here.
โอ้ไฮไลท์อะไร falling lately เดี๋ยว broken ยิ่งโอนอยู่ ฮะ broken leg อะ
I don't need to have broken leg, just falling down, okay.
ว้า Oh my god so
Oh,
ไอ้ย้อย
I not have that off camera. Can you do that again?
ฮะ ไอมาละ มันไม่อยากจะไปอ่ะ
I'm wondering why I get a wet ass here.
ฮะ
Because I sit in the snow. The snow is high. No? To your knees, I see.
ตรงเนี้ยเลยอ่ะ
Ah.
thirty forty เซนติเมตร อ่ะ
forty, ah. Ah.
โอ้ คือหลายแท้หิมะ ปีนี้
Is it uh, works it uh, better for you like this?
เออ
Uh-huh. I,
I must do sport แล้วเนี่ย
I mean, I just asked. It looks strange how you do. <laughs> It's not really right, no?
<laughs> ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
<laughs> I can't I do the last day.
ฮ่า
Otherwise, it takes so long time eh, here.
ตอนนี้ให้ฝรั่งทำแล้วกันไม่ไหวแล้วเมื่อย หิมะปีนี้คือหนักมากนะ เป็นหิมะแบบ เป็นแบบหนักอะ่ะ มันไม่ใช่หิมะเบาๆอะ่ะ โอ้โห อันนี้ก็โอ้โห ท่วมหมดเลย คอหักเลยเนี่ยสองข้างเลย แค่นี้แหละพอแล้ว can walk แล้ว นะ พอ just can walk ก็โอเค
Can walk and drive. Yeah.
เออ โอ้โหบรรยากาศดีมากวันนี้ แต่เมื่อยไปหน่อยนะ เป็นไงบ้าง
More
acting หน่อยสิ
and too much I like acting. It's not acting, that is real.
<laughs> Really?
What I do is always one hundred percent real.
โอ้ really
Not same, same you're acting.
อืม
Huh?
เสร็จสักทีอย่างเมื่อย
So,
น้ำมันลงมาแล้วมันเป็นน้ำแข็งมันโดนแสงแดดไง
but if I hang it up this, huh, have some here ice. <sighs> So, finish now. Bye.
อ่าฮะ เสร็จแล้วเหรอไอ ก็กวาดอะไรเรียบร้อยนะ เสร็จแล้ว ก็จะเข้าบ้านละ เดี๋ยวจะ อาจจะไปเดินเล่นนะ หรือไม่อาจจะไม่ไปเดินเล่น ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยละ ก็ลาไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้มาทำความสะอาด หิมะเยอะมาก ดูสิ กองเป็นภูเขาเลย ไปละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายนะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ ฝากด้วยนะ ไปละ